อันนี้ลูกมัน <laughs> โอ้เล็ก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 
Ja. Sind das 5 Sterne? Palm Beach und Grand.
ไปดูดอกกล้วยไม้นะคะ สีนี้สวยมากเลยสีบานเย็น นี่ ไอก็ขยันซื้อจ้างไอ้โดนัทรูปหัวใจเนี่ย มันผ่านมาต้องหลายวันแล้วนะ วันวาเลนไทน์อ่ะ จะหยุดอ้วนกี่โมง coffee นะคะ เอสเปรสโซ่บวกคาปูชิโน่นะคะ เราทาน กาแฟกับโดนัทเสร็จแล้ว สาก็คิดว่าจะออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนจะออกไปข้างนอกต้องมาถ่ายน้องแมวก่อนนะคะ คือนอนเฝ้าอย่างเงี้ย หลับ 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 ไม่สนใจโลก นี่ เดี๋ยวจะออกไปซื้อกับข้าวแล้วนะคะ นอนเฝ้าบ้านนะวันนี้ เนี่ย ดูดูดู โอ้ย สนุกใหญ่ สนุกใหญ่นะ กลางคืนไม่ยอมหลับยอมนอนนะคะ นี่ รถไฟรถโดยสารนะคะ แล้วเราจะมาเดินสวน ชมดอกเกล็ดหิมะกันนะคะ ว่าจะมีหรือยัง น่าจะมีอยู่นะ ได้เวลาเดินแล้วเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาเดินสวนอีกแล้ว เจฟัน <laughs> ไปดูที่ว่ายทวนน้ำเด้อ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  อุ้ยมุด <laughs> หายไปละ ขนาดไม่มีแดดนะ ก็ยังมีคนมาเดินกันเยอะเลยนะคะ เฮ้ย ดูเป็ดตรงนี้ ดูเป็ดตรงนี้ ดู โอ้โห โอ้คนมาเดินเยอะเหมือนกันนะคะ ขนาดไม่มีแดดนะ ไปดูบรรยากาศนะคะเพื่อน เนี่ย ข้างบน รีสอร์ทหมดอะ ร้านอาหาร อ๋อ ร้านกาแฟ ทำการบรรยากาศนะ เดี๋ยวสาจะ เดินทะลุมาตรงนี้นะเพื่อนๆ โอ้ยดูน้องหมาน้อย น้องหมาน้อย ฉัน ตัวเล็กๆน่ารักดีนะ เหมือนแมวเลย แต่ตัวเล็กกับแมวด้วยซ้ำนะ แมวบางตัวตัวใหญ่ใหญ่ โอเค สาจะมาดู ดอกเกล็ดหิมะตรงนี้นะคะว่า จะมีไหม เดินตรงนี้ก่อน อากาศมันเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ตอนนี้อุณหภูมิสูงขึ้นมา 13 องศานะ หวัดลงเลยค่ะ น้ำมูกไหลตลอด นี่เขาเรียกดอกอะไร อ๋อ มันเป็นเมล็ดเนาะ อันนี้ดอกมันเนาะเพื่อนๆ อันนี้ลูกมัน สาจะชอบเห็นนกมากัดกินนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นโรงแรมใหญ่ที่สุดในเมืองนี้นะคะ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองบาดคอยสนาดนะคะ ห่างจากฟรังก์เฟิร์ต 45 กิโลเมตรนะคะ เป็นเมืองขนาดใหญ่เพราะว่ามีโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ โอ้โห นี่ขึ้นเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆดู ดอกเกดหิมะ เห็นไหม โอ้โห ขึ้นเต็มเลย ขึ้นเต็มเลย เห็นไหมเพื่อนๆ ดอกเกล็ดหิมะนะคะ อยู่ข้างทางอย่างนี้เลยนะ อ๋อฮะ นี่ค่ะ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เนี่ยเพื่อนๆ เฮ้ย อันนี้มันบานแล้วนี่ เห็นไหมบานแล้วนี่ มันจะเป็นกอเป็นกออย่างนี้เนาะเดินออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ไอ้ตรงอุโมงค์นี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นที่ เวลาช่วงหน้าร้อนเขาจะเปิด อุ๊ย ดูนก เขาจะเปิดเพื่อทำคอนเสิร์ต คล้ายๆร้องคาบาเร่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนสูงวัยมานั่งจัดโต๊ะนั่งเต็มกันเลยนะ มาฟังเขาร้องคาบาเร่นะคะ ลูกสาวจะมาดูสวนตรงนี้นะคะ มันดอกไม้มันยังไม่ขึ้น มันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มันยังไม่เข้าฟูลลิ่งอย่างเต็มตัวเนาะ ดอกไม้มันก็ยังไม่บาน เพื่อนๆดู โอ้ สวยมาก คล้ายๆดอกกระหล่ำนะเพื่อนๆ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ สวยมากเลย ก็จะปลูกเป็นแถวเงี้ยเลยนะ ให้ดู เพื่อนๆจะสังเกตมีต้นดารารัตน์ขึ้นเป็นตอๆขึ้นอย่างนี้นะ เวลาเข้าหน้าร้อนอ่ะ มันจะบานสวยมาก ต้นมันจะสูงเลยนะ เดี๋ยวนี้ที่ เยอรมันก็ค่อนข้างจะใช้ชีวิตลำบากแล้วนะคะ เพราะว่า พวกลี้ภัย อาหรับเยอะมาก ในเมืองที่สาอยู่ก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ ถ้าประมาณสัก6 โมง มันมืดไปแล้วเนี่ย ถ้าเราเดินในเมืองยังโดนจี้นะคะ เด็กวัยรุ่นอายุ15-16อ่ะไปเดินเล่นในเมือง โดนเอามีดจี้ เอาโทรศัพท์กับเอาเงินนะเท่าไหร่ก็เอานะ น่ากลัว มันไม่ค่อยปลอดภัยเหมือน10ปีที่แล้ว ขนาดกระเป๋า หรือโทรศัพท์ถ้าเราถือในที่สาธารณะ ถ้ามีชาวอาหรับอยู่เนี่ยเราต้องระวังตัวนิดนึง เพราะมันกระชากไปเลย อันนี้จริงๆนะ โดยเฉพาะในเมืองฟรังก์เฟิร์ต ยังเคยมีคนไทยก็โดนไปแล้วนะคะ ก็ดูพวก อาหรับนะคะลี้ภัยเข้ามา คือมุสลิมเขาจะห้ามคุมกำเนิดใช่ไหม ก็จะ ออกลูกออกหลานแพร่ บางคนก็มีถึง4ภรรยา ภรรยาหนึ่งก็มี2คน3คน โดยเฉพาะเพื่อนบ้าน สานะ มีภรรยา3คน มีลูกทั้งหมด7คน ก็คือรัฐบาลของเยอรมันก็จะจ่าย ให้กับบุตรค่าเลี้ยงดูบุตรด้วยนะ ซึ่งมันก็ไม่แฟร์กับคนเยอรมันเลยนะ เพราะว่าเสียภาษีเยอะมาก เนี่ยมุสลิมนั่น เดี๋ยวสาจะเดินอ้อมโรงแรมนี้นะคะ ไม่เดินไปโซนนู้นละ เพราะว่าสาเคยเดินแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้ำอันนี้ใสกิ๊บเลยนะ น้ำไม่หลากเหมือนครั้งที่แล้วที่สามา นี่ วันนี้ไม่เดินอ้อมสวนแล้วนะคะ เดินลัด เพราะว่าวันนี้ มีโปรแกรมนะคะ ก็คือ ไปซื้อของแต่ว่าซื้อไม่เยอะจะไปซื้อข้าวสารด้วยซื้อผักมาตุนไว้ในอาทิตย์หน้าที่จะทำงาน แล้ววันนี้เรามีนัดกันที่ร้านอาหารกรีกอะกับครอบครัวนะคะ จะทานอาหารกรีกกัน กรีก สาก็ไม่ชอบทานอาหารกรีกเท่าไหร่ แต่ว่า พ่อปู่แม่ย่าเขาชอบไง ก็เลยตามใจเขาหน่อยนะ วันนี้สากับแฟนเป็นเจ้ามือคนละครึ่งนะ <laughs> เป็นคนจ่ายปกติพ่อปู่แม่ย่าเขาจะจ่ายใช่ไหม แต่อาทิตย์นี้ขอจ่าย ประมาณนี้ มันจะเป็นที่เดินลอดใต้ดินไปที่ ตรงนี้นะคะ ซาวน่าตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ เขาก็จะมี รถนำเที่ยว ก็คือเป็นรถไถนั่นแหละคล้ายๆรถไฟนะ นี่ค่ะเราจะเอานักท่องเที่ยวต่างเมืองขึ้นรถวิ่งรอบเมืองขึ้นเขา เพราะว่าหมู่บ้านสาเนี่ย ก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขาอยู่แล้วเนาะ มันก็จะมีสถานที่เยอะแยะเนาะให้ไปชมกัน ตามธรรมชาติ นี่ให้ดู เห็นนะ น่านั่งไหม เด็กๆเห็นแล้วชอบเลยแบบนี้ มาละ เออ <laughs> แฟนบอกว่าข้างบนเป็น outdoor ร้านกาแฟ โอเค แล้วเราจะไป ที่ซูเปอร์มาร์ทนะ ไปซื้อของกันนะ อากาศมืดครึ้มก็ยังมีคนมาเดินกันเยอะอยู่นะ เปลี่ยนใจไม่เข้าในเมืองนะ จะไปนอกเมืองนิดหน่อยนะคะ ไป ซูเปอร์มาร์ทอาร์ดีนะคะ จะไปเส้นทางลัดเนาะ มีทางลัดหลายทางเนาะ อ๋อ เส้นนี้จะอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจเลยนะ เส้นนี้เวลากลางคืนก็เปี่ยวเปี่ยวเหมือนกันนะ รถติดไฟแดงอยู่นะคะ โอ้ นี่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  ตัวใหญ่มาก เป็ดนะคะ พออากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะ มันก็จะเริ่มแบบชักชวนเพื่อนฝูงมาเลยมาเลย อุ่นแล้ว ไม่หนาวแล้ว เรามาหาอาหารร่วมกันอะไรประมาณนี้ พรุ่งนี้เนาะ เยอรมันก็จะเลือกตั้งแล้วใช่ไหม แล้วก็บอกแม่ย่าว่า เลือกฝ่ายขวาจัดนะ นาซีเลย มาม่า say no <laughs> Say no <laughs> แต่ก็ไม่อาเลือกพรรคที่แล้วนะ
Kein Nazi.
พรรคที่แล้วนี่อพยพเยอะจัด ก็ต้อง สกัดพวกอพยพนะคะ อพยพพวกอาหรับนี่ ไม่โอเคเลย ทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันต้องระวังมากขึ้น ให้เพื่อนๆดูแท็กซี่นะคะ เบนซ์นะคะเพื่อนๆแท็กซี่เยอรมันเป็นเบนซ์หมดเลยนะคะ นั่งรอค่ะเพราะแฟนเขาจะไป ธนาคาร ไปกดเงินนะคะ เจ้าภาพต้องไปกดเงินก่อน วันนี้เป็นคนจ่ายค่าอาหารในร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สาจะมาเบเกอรี่ร้านนี้นะ แต่วันนี้ไม่ซื้อหรอกเพราะอากาศมันถ้ากลางคืนมันจะหนาวมันจะแข็งขนมปังมันจะแข็ง วันนี้สังคมคนเยอรมันก็วุ่นวาย พอมันเป็นวันเสาร์คนก็จะ จับจ่ายซื้ออาหารกันนะคะ สาสังเกตนะคนที่นี่เขาจะออกตุ้งโอ้ คิดว่าเขาจะไม่เบรก สาสังเกตคนที่นี่เขาไม่ค่อยใช้รถไฟฟ้านะคะน้อยมาก ส่วนใหญ่จะใช้รถที่เติมน้ำมันนะคะ เพราะมันสะดวกนะ มันไม่ต้องกังวลว่าจะหาที่ชาร์จที่ไหน จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนอกเมืองดีกว่าเนาะเพราะว่ารถมันไม่ค่อยเยอะด้วย คนก็น่าจะจับจ่ายน้อยนอกเมืองถ้าในเมืองน่ะ เยอะมาก โดยเฉพาะชาวมุสลิมยังไม่เบรกนะ มานี่ตรงนี้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้โหนี่จะจอดใกล้ประตูอีกแล้วนะคะที่จอดเยอะแยะไม่จอดนะคะ หาที่จอดได้ดีมาก คนแน่นเหมือนเดิม ร้านกาแฟ น่าจะต้องลองสักครั้งหนึ่งนะจ๊ะ โอเคอะไรเนี่ยคือรออะไรรอข้ามเหรอ ดูที่เส้นทางนี้ มีเมฆ มองไม่เห็นพระอาทิตย์ตกนะคะ นิดๆ มันก็จะเริ่มสว่างแล้วนะพระอาทิตย์น่ะ ตกตรง5 โมงเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นขยับไปเรื่อยๆ กลางวันก็จะสว่างถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนกลางวันจะมากกว่ากลางคืนก็คือ3 ทุ่มนี้ยังสว่างอยู่เลยแบบประมาณนี้
Gyros und Kalamaris mit Tzatziki. Ach nee, das ist Lamm. Rind. Hm? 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 Warum nimmst du?
Ja, mit Chinesen rechnen.
Warum das?
Die wollte da essen and then
Ich finde es gut, muss ich echt sagen.
Ja, die waren das gleich anklicken, weil
Hm?
Oh, lecker, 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 lecker.
Ja. Und dann 5 Sterne und dann sind wir anschließend, sind wir 4 Tage, nee, 3 Nächte im Palm Beach Hotel. Das ist noch gar nicht so alt, das ist, glaube ich, 3 oder 4 Jahre.